สวัสดีชาวเกมเมอร์ผมยินดีต้อนรับสู่รายการ EVAGAMER กิติวาเจ้าเก่าครับวันนี้มาอยู่ในเกม Hotel Magnate แล้วนะครับ ใน part ที่ สาม ใน part นี้เราจะทำการสร้าง เอ่อเขาเรียกว่าทำให้โรงแรมของเราเป็นทั้งหมด สี่ ดาวนะครับผมจะทำให้เป็น สี่ ดาวคือจะมี ร้านอาหารนะครับผมมีส่วนกินข้าวแล้วก็ ทำให้ ห้องเนี่ยอัปเกรดขึ้นมาครับจะมีห้องน้ำส่วนตัวมีนู่นนี่นั่นเยอะแยะขึ้นมากมายครับผมขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะทำการทำห้องดินเนอร์นะครับผมห้อง dining ได้ diner นะครับนะในการกินข้าวนั่นเองครับ ก่อนอื่นนะให้เราทำการบิว ห้องอันนี้นะครับผมแล้วก็ add restaurant เข้าไปนะครับผม อืม นี่ห้อง restaurant ครับผมนะ restaurant โต๊ะกินข้าวครับ ขั้นแรกเนี่ยเราจะเอาโต๊ะกินข้าวแบบ เอ้ยหรือว่าเราเปลี่ยนที่ดีๆวะ นะ ตรงนี้เป็นห้องเอาตรงเนี้ยตรงบริเวณนี้เป็นห้องครัวดีกว่าแล้วตรงนี้เป็นที่กินข้าวนะเฮ้ยย้ายโต๊ะย้ายโต๊ะ move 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 นะ move หน่อย move หน่อย เออ ตรงนี้ฮะอ่าได้ฮะไม่ไม่ไม่ขวางทางประตูเท่าไหร่นะยังใช้ได้อยู่ยังใช้ได้อยู่หรือว่าเราเลื่อนประตูดีวะ ประตูนี้ move หน่อย อ่าอ่าเอาประตูนี้วางไว้ตรงนี้ แล้วก็ประตูนี้ลบทิ้งอ่าโอเคได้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 นะ เสร็จแล้วก็โต๊ะนี้มาวาง อ่า สวยงามครับนะนั่งมุมนั่งมุมนะฮะ เสร็จแล้วนี่โต๊ะนี้ก็วางกลาง กลางเลยตรงนี้กลางนี้เลยนะฮะ อ่า สวยงาม นะฮะ เสร็จแล้วเราก็ปิดกั้นฮะประตูเลย ปิดกั้นกำแพง อ่ะโอ้ผมว่าโอเคผมว่าประมาณนี้นะ ห้องครัว ไม่รู้ห้องครัวต้องมีอะไรข้างในบ้างนะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีเดี๋ยวเราทาสีก่อนนะกำแพงเป็นจุดอ่า ตรงนี้ส่วนห้องครัวน่าจะเป็นสีอะไรที่มันแบบพื้นๆหน่อยเออสีขาวนะครับผมนะ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ เออห้องอาหารต้องประมาณนี้เห็นทิวทัศน์ด้านนอกครับเอออันนี้แหละ นะ เราทำห้องนี้เป็นห้อง อาหารนี่แล้วก็มีโต๊ะเนี่ยโต๊ะเขาเรียกว่าพนักงานพนักงานมารอรับครับ อืมตรงไหนดีนะ ยืนรับตรงไหนดีตรงนี้อ่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อ่า โอเค แล้วเราก็จ้างทำการ จ้างคนมาฮะหนึ่งคน เขาเรียกพนักงานเสิร์ฟพนักงานเสิร์ฟมาสักสามดาวฮะ โหพนักงานเสิร์ฟราคาแพงอยู่นะ พนักงานเสิร์ฟ โอเค เราลองจ้างสามดาวสักคนหนึ่งแล้วกันนะ ผมคิดว่า เราต้องจ้างสามดาวไม่งั้นโรงแรมเราจะ เออ มา พนักงานหนึ่งคนครับผมนะสร้างจ้างไว้ก่อนนะ เสร็จแล้ว เราให้ restaurant แล้วนะครับผมเราต้องทำการสร้าง อ่ะ kitchen นะครับ ห้องนี้คือ kitchen นะ ต้องวาง เอ่อโต๊ะนี้ก่อน เอาละเราระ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 วางที่มุม วางที่มุมเหรอ ก็ได้อยู่นะ โอเค วางที่มุม แต่ก่อนอื่นเราต้องสร้างประตูก่อนนะ ไม่มีประตูให้เขาเข้าไปเลยนะฮะ The door ประตูฝั่งไหนฝั่งนี้ หรือฝั่งนี้ดี เอาฝั่งนี้ดีกว่าฮะ นะ ใกล้ ใกล้กว่านะครับ ใกล้แบบว่าเสิร์ฟเร็วดีนะฮะ จริงๆก็อยากสร้างหน้าต่างนะฮะ หน้าต่างให้เขาเห็นหมดเลยนะฮะว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ เออ อย่างงี้ แต่ว่ามันมันแพงเกินไปอ่ะ ไม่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 ใช่สิ่งจำเป็นที่เราต้องทำนะ เออ มีตังก่อนเราค่อยทำแล้วกัน แล้วนี้เครื่อง อืม โต๊ะเสิร์ฟ table นะครับผม โต๊ะเสิร์ฟ โอเค อ่า โต๊ะเสิร์ฟนะครับผม คือทำอาหารเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็จะเอาของมาวางตรงนี้นะครับผม มันก็จะเสิร์ฟนะฮะ ต่อไป เป็นห้องครัวนะครับผม แบบ twin เลยนะฮะ สร้างแบบคู่เลยนะครับ นี่ ตรงนี้ อ่า เสร็จแล้วฮะ ต่อไป เป็น ชั้นเก็บของนะฮะ ที่เก็บของที่เก็บของผมว่าไว้ไว้ข้างหลังนี้ตรงนี้ดีกว่า อ่า ที่เก็บของไว้ข้างหลังนี้ อ่า มันจะได้สะดวกไง หันหลังไปหยิบได้เลยนะฮะ ต่อไปก็เป็นตู้เย็น ตู้เย็นตู้ใหญ่นะฮะ ตู้เย็นตู้ใหญ่ผมก็ว่าวางไว้ข้างๆก็ไม่ดี วางไว้ข้างหลังดีกว่าฮะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อ่า เป็นไง เอ้ย สวยสวยดู สวยอยู่นะ ดูเป็นครัวอยู่ อันนี้ที่ล้างจานนะ ล้างจานล้างมือล้างอาหารอะไรพวกนี้ฮะ เราก็วางไว้ข้างๆนี้เลยฮะ เออ วางไว้ตรงนี้ วางไว้นี้ เออ ให้มันต่อกัน ให้มันต่อกัน เออ เป็นไงล่ะ ได้แล้วห้องครัวครับผมนะ ห้องครัวของเรา เสร็จแล้วก็จ้างกุ๊กมาหนึ่งคน กุ๊กสามดาวเลยนะ เราต้องจ้างกุ๊กสามดาวเลยฮะ เอาทามาทริก อืม เอาคนนี้ดีกว่าฮะ เอา คนดีสุดเลยมานะ อ่าทำการเชื่อมต่อห้อง kitchen นะครับผมนะ เรียบร้อยครับ นะ มาเรามาเดินเดินเครื่องกันฮะ ว่าจะเป็นไงต่อฮะปั๊บ มาแล้วคนครัวแล้วก็บริกรเสิร์ฟนะครับ นะ เดินมาแล้วดึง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  คนครัวอ้าวครัวเป็นผู้หญิงเหรอเนี่ยโอเคก็แม่ครัวเป็นผู้หญิงก็ได้ครับผมนะ อ่ามีพนักงานมาแล้วฮะเอ้ยมีคนลูกค้าจะมากินแล้ว อืมกินเลยครับผมอืมผมขอเอาผักกะเพราแล้วไหมผักกะเพราไก่ไข่ดาวนะครับผม ได้ครับจัดไปนะฮะ อ๋อก็ได้อยู่นะ สวยงามนะครับ ห้องบาร์ตรงนี้นะ บาร์ถ้าเกิดเราเอากำแพงออกได้ไหม เราเอากำแพงออก มันจะเป็นบาร์ให้เราไหม เออมันก็ยังถือเป็นบาร์นะถ้าเกิดเราเอากำแพงออกคิดว่านะ นะกลายเป็นห้องที่รวมกันได้นะครับผมระหว่าง ห้องครัวแล้วก็ห้องบาร์น้ำนะครับรวมกันนะฮะ เรามีกำแพงตรงนี้ไว้เพื่ออะไร เออคนก็เลยมากินได้เยอะขึ้นนะ ทั้งอาหารแล้วก็น้ำนะครับผมนะ ทำให้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับ ขั้นต่อไปต้องทำอะไรครับผม เสิร์ฟทั้งหมดห้าเมนูนะฮะ โอเค พ่อครัวกำลังทำอยู่ครับป๊กปักป๊กปักทำอะไรครับผมวันนี้ อ๋อได้แล้วครับผมมา เอาไปเสิร์ฟซะมันคืออะไรอ่ะ น่าจะเป็นเนื้อขนมปังแล้วก็ผักนะครับผมนะน่าจะเป็นสเต็กคืออะไรสักอย่างหนึ่ง อ่าถ้าเกิดเรามีโต๊ะอย่างเงี้ยเราทำให้เราแบบเอาน้ำบาบาร์น้ำเนี่ยครับผมมาทำนั่งกินตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ตอนนี้ภารกิจของเราคือต้องทำการเสิร์ฟให้ครบทั้งหมดห้าเสิร์ฟนะครับ น่าจะได้ระดับหนึ่งแล้วนะฮะ เออมารับออเดอร์ครับรับออเดอร์ เสร็จแล้วพ่อครัวก็กำลังทำอยู่ครับพ่อครัวหายไปไหน พ่อครัว โอ้โหแม่ครัวเรานี่พอเลยฮะหยุดเบรกหยุดเบรกแล้วอาหารเช้าอาหารเช้าก็มา เออเอาพนักงานพนักงานกูหลับแล้วนี่ นี่คุกเข่าหลับครับผม มาคุกเข่าหลับอะไรตรงนี้นี่ ไม่มีที่นั่งเลย เอาตื่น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  ไปไปไปทำงานต่อไปทำงานก่อนทำงานก่อนนะทำงานก่อนสักโต๊ะสองโต๊ะเออ รอนานเกินอีก แม่ ใจเย็นนะใจเย็นนะ เออหลับ <laughs> เฮ้ยลุก ทำงานต่อ อ่าง่วงง่วงง่วงอ่า ง่วงขนาดนี้เดี๋ยวจ้างพนักงานเพิ่มก็ได้โอ้โห ไม่ได้เลยนะ จ้างสตาฟมาเพิ่มอีกคนหนึ่งครับเอาสองดาวพอนะ นิชานิชานิชามาคนหนึ่ง โอเค เก็บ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 เออ แต่ข้อครัวเราเนี่ยคนครัวเราไม่พอเปล่าวะ อืม อ่ะไปทำต่อทำต่อ ทำต่อทำต่อ นะ มีคนรออาหารเยอะต้องทำหน่อยเพราะว่าครัว ไม่ต้องต้องเรียกว่าแม่ครัวดินะ เออ ก็ทำไม่ยากทำไม่ยาก ใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับพี่ เอาแม่ครัวกูหลับอีกแล้ว แม่ครัว แม่ครัวหลับอีกแล้ว งั้นเราควรจ้างแม่ครัวเพิ่มอีกคนหนึ่ง จ้างแม่ครัวเพิ่มอีกคนหนึ่ง เอา เอาสองดาวแล้วกันนะฮะ อ่ะไปเลยลุย ไล่พ่อครัวมาแทนนะครับ เฮ้ยแม่ครัวเหมือนกันนะ อ่ะ เรียบร้อยครับผ่านไปแล้วหนึ่งวันนะครับ ต่อไปเราต้องทำ โรงแรม ให้ได้สิบห้ารีวิวฮะสิบห้ารีวิวกู๊ดนะครับ ตอนนี้โรงแรมเราสิบห้ารีวิวยังนะฮะ ตอนนี้ยังนะฮะ ขอร้อยเขารีวิวไปเรื่อยครับ เฮ้ยนี่ครับมีลูกค้าเรามาเล่นโยคะแล้วฮะโอ้โหเป็นไง โยคะกลางแจ้งท่ามกลางหิมะนะครับ อือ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  อืมท่าโยคะท่าโยคะนะเราสร้างไว้เราไม่เสียเปล่านะฮะครั้งที่แล้วพาร์ทที่แล้วเราสร้างสร้างไว้แล้วเสียเสียเปล่าไงโยคะอือรอบนี้มีเอ่อลูกค้ามาเล่นแล้วฮะริมสระเลยนะฮะ โยคะริมสระนะครับโอ้โหรู้สึกดีมากนะฮะ อืมดูเหมือนว่าเราต้องเปลี่ยนห้องเราให้เป็นสามดาวด้วยนะครับ งั้นเอาห้องนี้ก่อนเลยแล้วกัน ให้เป็นสามดาว เป็นห้องน้ำในตัวนะครับผม ผมจะทำห้องน้ำในตัวด้วยนะฮะ ห้องน้ำห้องน้ำ ต้องการทีวีเตียงโอเคไม่เป็นไรเอาห้องน้ำก่อนแล้วกันตรงนี้ นะสิ่งที่ผมต้องสร้างคือตรงนี้ อ่าป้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 า ประมาณนี้นะเออตรงนี้น่าเป็นห้องน้ำประมาณนี้นะฮะ เสร็จแล้วก็ประตู อ่า แล้วก็ และก็และก็ ห้องน้ำ built-in นะ อ่า ตรงนี้ฮะ เสร็จแล้วสิ่งที่ต้องการมีอีกอะไรเอ่ย sink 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 วางนี้ อ่า แล้วก็ส้วม ส้วมวางนี้ โอเค ห้องนี้ก็ทำเป็นห้องน้ำแล้วเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วก็มี มีเอ่อเตียงแบบไหนเอ่ย เตียงสามดาว เตียงสามดาวหนึ่งที่นะครับ อืม โอเค อันนี้ขายทิ้ง อ่า ย้ายไป ปาบเอาให้ เสร็จแล้วต้องมีอะไรอีก ทีวี นะ โต๊ะ โต๊ะวาง ใช่ไหม ต้องมีโต๊ะวางของนี้ อ่า เสร็จแล้วก็ ทีวี นะครับ ทีวีสามดาวแบบไหนอะ นี่ วางนี้ได้ไหม อ่า โอเค ห้องนี้มีเรียบร้อยแล้วครับ ครบแล้วฮะ ห้องนี้เป็นสามดาวแล้วนะฮะ ห้องน้ำภายใน เออ อย่างนี้แหละสวยฮะ อ่า แล้วเราก๊อปไปใช้ห้องอื่นนะครับ โอเคครับผมห้องทั้งหมดหกห้องเราทำเป็นสามดาวหมดแล้วฮะ นะ เราก็มาดูกันว่าลูกค้าจะชอบเราหรือเปล่านะ ที่เราทำได้ขนาดนี้เลยนะ ไป let's go เราจะเพิ่มค่าเช่าห้องนะ แต่ละห้องยังไงดีนะครับ อืม room price สามดาว สามดาวผมคิดว่าน่าจะขึ้นสัก เจ็ดร้อย อ่ะ แปดร้อย แปดร้อยไปนะ ห้องแปดร้อยนะครับ อืมอืมอืม แปดร้อย ห้องหนึ่งดาวก็น่าจะมีนะ บางทีคนอยากจะมาเช่าห้องหนึ่งดาวก็มีนะครับ แปดร้อยเลย เออ เอาละครับ ผมว่าผมคิดว่าผมจะเปลี่ยนเครื่องกดน้ำใหม่นะฮะ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันดีกว่าฮะเฮ้ยค่อยๆค่อยๆเร่งเวลาค่อยๆเร่งเวลาฮะ อย่าเร่งอย่าเร่งเร็วเกิน อันนี้จะเป็นตู้กดน้ำนะฮะ แบบใหม่ ไม่ใช่ตู้กดอาหารแล้ว หรือเปล่าวะ เออ ไม่รู้กันนะ ตั้งไปก่อน ตั้งไปก่อนนะ ผมอยากได้ไง อ่า ก็ตั้งสองตู้ ตั้งไว้สักสองตู้ครับ เออ นะ สุดยอดนะฮะ เรามีเครื่องกดเยอะมากมายแล้วฮะ ตอนนี้ลูกค้าไม่เข้าห้องน้ำหรือเปล่า เข้าหรือเปล่าวะ เข้าดิ มีคนเปลี่ยนสภาพนี้นะฮะ เอานี่มาเต้นอีกแล้ว เฉิบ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 นี่เต้นสองคน เต้นสองคน อ๋อ อ่า ผมคิดว่าผมจะทำห้อง สำหรับหนึ่งดาวเพิ่มขึ้นดีไหม ห้องหนึ่งดาวนะฮะก็แบบว่าคนต้องการแบบพักแบบ ชิลๆอ่ะขำๆอะไรเงี้ย <laughs> นอนพักเฉยๆอะไรเงี้ยหนึ่งดาวนะฮะ อ่าห้องหนึ่งดาวตรงไหนดีนะ ห้องหนึ่งดาว ห้องหนึ่งดาวเอาบริเวณด้านหน้าดีไหมหรือว่าด้านหลังดี อืม ห้องหนึ่งดาวจะบริเวณนี้ก็ ก็ติดอันนี้เกินไปฮะอยากให้มีหน้าต่างไง เออ อยากให้มีหน้าต่างรับวิวรับลมอะไรอย่างเงี้ย เราควรสร้างโซนแยกมาโซนนี้ดีกว่าฮะห้องหนึ่งดาวเนาะโซนหนึ่งดาวโซนนี้เลยดีกว่านะ ห้องหนึ่งดาวฮะมีแค่ที่นอนนะ โอเค สร้างเลย หนึ่งดาวฮะ อืม แบ่งห้องได้ประมาณ อืม แค่เข้าไปนอนนะฮะ มีเตียงพอ นะเขาเรียกว่าโรงแรมรูหนูนะเราจะมีโรงแรมรูหนู สำหรับ คนที่ต้องการมานอนอย่างเดียวนะครับ <laughs> เขาเรียกที่นอนแบบโอ้โห แล้วก็กำแพงนะสีนี้หมดเลยนะครับผมไม่ต้องเลือกฮะเลือกไม่ได้ คุณแบบแค่หนึ่งดาวอะคุณ นะ คุณจะมาเลือกมากไม่ได้เออนะฮะ เสร็จปั๊บก็สร้างประตูนะฮะ สร้างประตูให้เขา แบบนี้ อ่า ก๊อปปี้มา เออ ไม่รู้ว่าห้องพักหรือหรือห้องขังนะฮะ นะฮะ หนึ่งดาวนะครับเสร็จแล้วก็เลือกเฟอร์นิเจอร์เตียงนะครับผม เอาเตียงประมาณ เตียงราคาหนึ่งดาวอยู่ไหนอ่ะอันนี้หนึ่งดาว อ่าให้ให้ให้แพงหน่อยให้แพงหน่อยอ่าให้สองดาวให้สองดาวอ่ะฮะ เออ นะให้เตียงดีๆหน่อยนะอ่า โอเค อ่า ห้องเตียงนะ เบดรูม มันต้องมีโอ้โห เฮ้ยเราเอาแค่หนึ่งดาว อ๋อหนึ่งดาวได้อยู่หนึ่งดาวได้อยู่ครับตรงนี้เป็นหนึ่งดาวได้อยู่ครับ นะ อ่าอ่าห้องนอนห้องนอนเป็นหนึ่งดาว เราไม่สร้างเพิ่มนะเราไม่เอาสองดาวเราเอาดาวเดียวนะฮะนี่ฮะโรงแรมของเราฮะหนึ่งดาวเพิ่มอีก หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าเตียงนะครับ นะใครต้องการมาพักตรงนี้ได้เลยครับนะสำหรับคนที่ต้องการพักหนึ่งดาวนะครับผม เราจะดูกันว่าจะมีลูกค้ามาพักหนึ่งดาวเยอะขึ้นหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้เหมือนบั๊กนะฮะ เหมือนบั๊กเลยนะฮะ ไม่มีคนมาพักเพิ่มขึ้นเกินห้าคนเลยนะฮะ หรือว่าเราต้องทำการ เอ๊ะโปรโมทเปล่าวะ นะ เรามีโปรโมทหรือเปล่า อ่า เรา marketing ฮะ เราจะมาเขาเรียกว่า อ่า อันไหนดีนะ marketing marketing มีคนมาพักนะฮะหนึ่งดาวนะฮะ เฮ้ย คนมาพักเต็มเลย ตอนนี้คมเต็มทุกทุกสิบเอ่อเขาเรียกว่าสิบเอ็ดห้องนะฮะ เหมือนกับห้อง ห้องผมบั๊กหนึ่งห้องเลยฮะ แล้วก็ยังมีห้องน้ำแบบว่าห้องน้ำสาธารณะให้สำหรับลูกค้าหนึ่งดาวนะครับผมมาใช้ห้องนะฮะ ห้องอาหารนี่เราจะตกแต่งอะไรได้บ้างเนาะ เรามาดูที่เฟอร์นิเจอร์ห้องตกแต่งกันดีกว่านะครับผมตกแต่ง อ่ามีต้นไม้ มีรูปภาพ มีรูปภาพ อ่า ต้นไม้ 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 มีหัวหมี หัวหมี ไม่เอา หัวหมีไม่เอา เอ่อ นี่ไฟ ไฟ ไฟกำแพง ไฟกำแพงฮะ อ่า เป็นไงล่ะ เสร็จแล้วก็ต้นไม้เหรอ โอ้ ต้นใหญ่ไป ต้นไม้ต้นประมาณ เออ ประมาณนี้นะ วางไว้ที่มุมห้องหน่อย แล้วก็วางนี้ เออ เออ ตกแต่งสวยขนาดไหนก็แล้วแต่ฮะ แต่ถ้าเกิดลูกค้า ลูกค้าไม่ได้กินข้าวเนี่ย น่าจะเครียดอยู่นะ ถ้าเกิดเรายิ่งสร้างห้องเยอะๆเท่าไหร่ เรายิ่งได้เงินเยอะเท่านั้นนะฮะ เออ ตอนแรกผมสร้างแค่หกห้องไงเลยแบบว่าเงินไม่พอนะฮะสำหรับในการคนมาอยู่นะ เพราะนั้นเราควรที่จะสร้างห้อง สองดาวหนึ่งดาวไว้ด้วยนะสำหรับคนที่ต้องการจะมาอยู่นะฮะ ตอนนี้โรงแรมของเราใกล้อัพไปแล้วนะครับผมใกล้อัพเป็นสี่ดาวฮะเหลืออีกสองคนเท่านั้นที่มารีวิวให้กับโรงแรมของเราฮะว่าโรงแรมสามดาวของเราเป็นยังไง ผมสร้างห้องสองดาวตรงนี้ดีกว่านะ คนจะได้มาพักกันเยอะๆนะ ห้องสองดาวมาแล้วจ้า ตรงนี้ฮะเป็นห้องสองดาวนะครับผม ห้องสองดาวก็จะ มีโต๊ะนะครับผมมีโต๊ะมีอะไรเยอะหน่อย ก็ห้องประมาณนี้ ห้องสามบล็อก เฮ้ย อัพ อัพเกรดแล้วเหรอ เฮ้ย อัพเกรดดาวเป็นสี่ดาวแล้วครับผม ตอนนี้ฮะ มีเฟอร์นิเจอร์เข้ามาใหม่นะครับผม เยี่ยม วู้ฮู้ เอาละครับผมห้องสองดาวผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมล้อมคนที่จะมาเข้าพักเพิ่มนะฮะ อยู่นี่จะมีคนมาเข้าห้องสองดาวผมหรือเปล่า เฮ้ย มีนะว่ะสองดาว นะ มีให้เราเลือกครับสองดาวหนึ่งดาวแล้วก็สี่ดาวเลยทีเดียวนะฮะ เออ เราต้องสร้างห้องสามดาวด้วยป่ะ เออ ห้องสามดาวก็น่าสนนะฮะ อันนี้ห้องอะไร ห้องห้องกี่ดาวนะ เออเมาส์อยู่ไหนเนี่ย โอ้โห หิมะ หิมะตกจนแบบหาเมาส์ตัวเองไม่เจอ โอเค นะ ห้องอันนี้เป็นห้องสามดาวครับผม มีห้องหนึ่งดาวสองดาวและสามดาวนะครับผม นะ ต้องมี โอ้ ต้องมีโคมไฟ ถ้าเกิดใครจะทำเป็นห้องสี่ดาวนะครับผม นะ หนึ่งดาวสองดาวสามดาวนะครับ ห้องห้องตอนนี้นะฮะ คนเยอะขึ้นนะฮะ คิดว่าเราต้องสร้างโต๊ะเพิ่มขึ้นแล้วนะฮะตอนนี้ สอง สี่ หก แปด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง ที่นะครับ คนมาพักเรา สิบสาม คนนะฮะ คิดว่าน่าจะต้องสร้างโต๊ะเพิ่มแล้วนะฮะ โอเค เรามาดูกันฮะ เราจะมาโต๊ะเพิ่มโต๊ะเพิ่ม ห้องครัว ห้องครัวสร้างโต๊ะเพิ่ม โอ้โห โต๊ะตอนนี้อัปเกรดมาเยอะมากเลยนะฮะ เป็นโต๊ะระดับสี่ดาวนะฮะ แต่เราเอาโต๊ะสองดาวพอนะฮะ อืม โต๊ะสี่ที่ โต๊ะสามที่ฮะ เอาละครับผมก็ part นี้ฮะ เราผมทำให้ผมรู้ว่าเราควรสร้างห้องพักเยอะๆนะฮะ ไม่งั้นเราจะเงินหายนะผมเรียกว่าเงินติดลบนะฮะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยลองสร้างห้องพักเยอะๆไม่ว่าจะเป็นหนึ่งดาวสองดาวเพิ่มขึ้นมาครับ เป็นทางเลือกให้กับลูกค้าที่จะมาพักโรงแรมของเรานะฮะ ไม่ได้มีแค่แบบห้องห้อง ห้องห้าห้องของเรานะครับผม เราควรที่จะมีมากกว่านั้นนะฮะ ที่จริงเราเราสร้างห้องเพิ่มได้อีกนะเนี่ยนะ ถ้าเกิดยิ่งสร้างก็ได้ยิ่งได้เงินนะฮะ โอเคฮะ เดี๋ยว part ต่อไปครับผมจะสร้างที่อลังการยิ่งกว่านี้นะครับผมเจอกันในโอกาสหน้าครับผมวันนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยครับผม บ๊ายบาย เมื่อไหร่หิมะจะหยุดตกกันทีนะ ผมเบื่อหิมะมากเลยมันบังสายตามากเลยนะ